สวัสดีครับ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ครับ กกลบูรพา จับมือหน่วยความมั่นคงในอรัญประเทศ บุกขยายผลทลายแก๊งสแกมเมอร์ เรื่องนี้บอกเลยครับไม่ธรรมดา เพราะเป็นปฏิบัติการไล่ล่าต่อเนื่อง จากจุดแรก หมู่บ้านสวนตาลวิว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และจุดที่ สอง หมู่บ้านเอื้ออาทรสระแก้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด ล่าสุดบ่ายวันนี้ สามสิบ ตุลาคม หกสิบแปด เจ้าหน้าที่จากกองกำลังบูรพา ชกอรัญประเทศ สภอรัญประเทศ และชุดสืบสวนอรัญประเทศ บุกตรวจค้น ห้องเช่าวาสนา เลขที่ สองสองสี่ทับหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ต่อบ้านด่าน ออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ที่นี่ครับ ถูกใช้เป็นฐานลับของแก๊งสแกมเมอร์ และเครื่องซิมบ็อกซ์ซ่อนอยู่ในห้องเล็กๆ แต่เล่นใหญ่ระดับประเทศ แม้จะไม่เจอตัวคนร้ายในจุดเกิดเหตุ แต่ของกลางที่เจอบอกเลยว่าเด็ดมาก ทั้งเครื่องแปลงสัญญาณซิมบ็อกซ์ ซิมการ์ดโทรศัพท์นับร้อย และอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้หลอกเหยื่อผ่านคอลเซ็นเตอร์ เรียกว่าขุมทรัพย์ของแก๊งสแกมเมอร์ชัดๆ ตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด เพื่อขยายผลไปถึงตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายนี้ และมีแนวโน้มเชื่อมโยงกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติที่ระบาดหนักในหลายจังหวัด บอกเลยครับ แก๊งไหนคิดจะตั้งฐานในสระแก้ว ระวังไว้ให้ดี เพราะกกลบูรพาเอาจริง แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดยังไงกับขบวนการสแกมเมอร์พวกนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ